ดร.สันติ ป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตัวแทนนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติ แก่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขตกรุงเทพมหานคร และทูตเยาวชนการท่องเที่ยว และทูตเยาวชนการกีฬา ประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขตกรุงเทพมหานคร
ครับต้อง เรียนสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลให้ความสำคัญนะครับในการมีเครือข่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทูตการท่องเที่ยวและทูตกีฬาและก็เยาวชนด้านการท่องเที่ยวและกีฬาของเราเนี่ย เราชื่นชมบริษัทเมตาเวิลด์จำกัดครับที่ท่านจรรโลงท่านสร้างสรรค์และผลิตบุคลากรที่สำคัญที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศให้มีครบ ทุกจังหวัดทั่วประเทศและเขตทุก50เขต ทั้งประเทศไทยรวมแล้วเนี่ยเราจะมีเครือข่ายของเราทุกปีเนี่ย380ท่านดังนั้นเองเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีหน้าที่ในการนำบุคลากรเหล่านี้ครับไปส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้รับรู้ว่าประเทศไทยเรามีดีอะไรการเล่นกีฬายังไงถูกต้องถูกวิธีการเล่นกีฬายังไงทำให้สุขภาพแข็งแรงนั้นเองซอฟต์พาวเวอร์ทุกท่านเหล่านี้จะเป็นบุคลากร ส่วนหนึ่งของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งจะไปเผยแพร่ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับกิจกรรมดีๆของประเทศไทยของจังหวัดให้ครบทั้ง70จังหวัดและก็50เขตของประเทศไทยดังนั้นเอง ทูตการท่องเที่ยวทูตกีฬาเนี่ยก็ถือเป็น บุคคลที่สำคัญนะครับที่จะต่อยอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการท่องเที่ยวด้านกีฬาในจังหวัดแต่ละจังหวัดทั้ง77จังหวัดแล้วก็50เขตของกรุงเทพมหานครทำให้ต่อไปเนี่ยผมมองว่าบุคคลเหล่านี้กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาต้องมา ส่งเสริมทางด้านความรู้นะครับส่งเสริมทางด้าน ทักษะต่างๆด้านการท่องเที่ยวด้านกีฬาให้เขาสื่อสารแทนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เพื่อจะนำเอาความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยลงไปสู่พื้นที่จริงๆในจังหวัดแต่ละจังหวัดครับ
ก็ต้องกลับเรียนอย่างนี้นะคะว่าปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วนะคะที่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬากระจายอยู่แต่ละจังหวัดแล้วก็ 50 เขตของกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาเราก็สร้างบทบาทตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะก็ล่าสุดจัดงานฮาโลวีนที่ถนนข้าวสารซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากทำให้ผู้ประกอบการบนถนนข้าวสารเนี่ยมีรายได้ที่น่าจะมากกว่าเฉพาะในวันนั้นวันเดียวเนี่ยมากกว่า 10 ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกือบ 80% แล้วก็ชาวต่างชาติประทับใจมากๆวันนั้นนะคะมียอด iBall เนี่ยอยู่ประมาณสัก 20 ล้าน iBall แล้วก็ทุกสื่อก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่ เรียกว่าได้ว่ามาร่วมกัน นะคะที่ทำให้กิจกรรมบนถนนฮาโลวีนเนี่ยเราโด่งดังไประดับโลก อันนี้ก็คือบทบาทหนึ่งของทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา เพราะวันนั้นเนี่ยน้องๆก็แต่งตัวเป็นเขาเรียกสาวฮาโลวีนนะคะ Beauty of Scary ต้องไปเป็นร้อยชีวิตนะคะ แล้วก็ในวันนั้นก็มีน้องที่มี follower เป็นหลักล้านก็ไปหลายคน อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่เราอยากจะสร้างชุมชนเข้มแข็งนะคะ เราให้ผู้ประกอบการเนี่ยของแต่ละจังหวัดสร้างกิจกรรมดีๆ แล้วน้องทูตการท่องเที่ยวไปรวมตัวกัน เพื่อทำให้จังหวัดนั้นเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เราอยากสร้างแบบนี้ทุกจังหวัด แล้วก็รวมถึงเมืองรองนะคะท่านที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลก ภายใต้คอนเซปต์ที่เราต้องบอกว่าทรงคุณค่ามากกว่าความงามนะคะ เพราะว่าน้องๆเหล่านี้จะเรียนรู้ทางด้านออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะเป็นคนรุ่นใหม่เป็นตัวแทน ที่จะทำให้เกิดระบบเขาเรียกว่าระบบเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะกระจายไปยังทุกจังหวัดอีก 76 จังหวัดนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งต้องกราบขอบพระคุณกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยให้ความสำคัญกับทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬามีได้รับการแต่งตั้งทุกปีการแต่งตั้งเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญที่ทำให้น้องๆเนี่ยกระจายบทบาทและหน้าที่ของกระทรวงได้อย่างชัดเจนมาก ส่วนหนึ่งก็คือซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ต้องบอกว่าน้องทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาก็มีทั้งทางด้านมวย ทางด้านอาหารนะคะ แล้วก็ทางด้าน beauty อันนี้คือการตอบสนองโจทย์ของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอย่างชัดเจน ต้องกราบขอบพระคุณท่านที่ให้โอกาสทูตการท่องเที่ยวได้เข้ามารับสายสะพายแต่งตั้งเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติยศของน้องๆ ที่จะทำบทบาทนี้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ต่อไปเราอยากจะให้ทุกจังหวัดมีบทบาทมากขึ้นนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่เรามีการแต่งตั้ง Province Partner นะคะ ก็จะมีคุณภาคภูมินะคะ ก็จะเป็น Province Partner ที่จะเป็น partner เป็นตัวแทนของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็ได้กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการของจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อจะเป็นผู้ว่าต้นแบบนะคะ ที่จะทำให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาสามารถที่จะกระจายทูตการท่องเที่ยว และเปิดรับสมัครเพื่อสร้างรายได้ให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีภายใต้กิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องมีอีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็คุณพานุเมธนะคะ ก็เป็น Province Partner ของนครราชสีมา ก็ตอนนี้ก็ทั้งสองท่านนี้ก็ได้คิดกิจกรรมมากมายที่จะทำให้กระตุ้นทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็นครราชสีมา ให้เกิดการท่องเที่ยวไม่ต่างจากถนนข้าวสารนะคะ
ครับผมณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่ได้มีกิจกรรมในเรื่องของการมอบสายสะพายและการแต่งตั้งนะครับทูตการกีฬาทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาขึ้นมานะครับผมคิดว่าทูตการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาจังหวัด จังหวัดเองนั้นมีหน้าที่ ทำงานร่วมกับทุกกระทรวงทบวงกรม กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา มีภารกิจที่สอดคล้องกับแนวทางของจังหวัดสุพรรณบุรีในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าการที่เราได้มีทูตการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะช่วยสนับสนุนโอกาสของจังหวัดสุพรรณบุรี ทั้งในเรื่องของ สินค้า อาหาร สถานที่ประเพณีที่สุพรรณบุรีมีของดีๆอยู่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ใช่เพิกเฉย เราก็มีการประชาสัมพันธ์กรณีที่ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้มีการแต่งตั้ง ทูตการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยผมเห็นว่ามันจะเป็นช่องทางที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าที่เรามีสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนต่างๆ น้องๆเหล่านี้ที่เป็นทูตการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย สามารถที่จะไปช่วยเราได้ สินค้าอาหารอาหารดี อาหารอร่อยที่สุพรรณบุรีมีทั้ง10อำเภอฮะมีอาหารอร่อยหมด แต่หลายคนไม่รู้หรอกครับ ถ้าเรามีทูตการท่องเที่ยวและกีฬาไปช่วยเนี่ยในปีหน้าเราคัดกันเองเนี่ย เราคิดว่ามันจะทำให้คนทั่วไปได้รู้จักอาหารของสุพรรณบุรีมากขึ้น
ตอนนี้นะคะปัจจุบันเรามีทั้งหมด 128 เพจนะคะ Miss Tourism World Thailand นะคะก็เป็นเพจหลักนะคะมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 300,000 กว่า แต่เวลาน้องทำคอนเทนต์นะคะผู้ติดตามก็แตะหลักแสนเหมือนกันนะคะหลังบ้านเราก็ภูมิใจว่าน้องๆสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้สนุกสนานมาก แล้วก็เรามีอีก 128 เพจนะคะเป็น Miss Tourism World ประจำจังหวัดนะคะเวลา search ก็จะเป็น Miss Tourism World จังหวัดสุพรรณบุรี Miss Tourism World จังหวัดนครราชสีมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้าไป Follow น้องๆนะคะ ทุกกิจกรรมต้องกราบเรียนว่า อาจจะมีกิจกรรมดีๆเร็วๆนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งก็คืองานเขาดาวนะคะ ที่เราจะร่วมกันทั้งหมดนะคะ เรียกนักท่องเที่ยวกลับเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจที่ถนนข้าวสารอีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้จัดใหญ่กว่าเดิมนะคะ ที่คนบอกว่างานฮาโลวีนใหญ่ขนาดนี้อลังการ ชาวต่างประเทศเขาเรียกว่าแบบตอบรับมหาศาลมาก แต่ครั้งนี้งานเขาดาวขอเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ไปงานเขาดาวที่ถนนข้าวสารจัดใหญ่กว่าเดิมค่ะ